ตอนนี้เราก็อยู่บนสถานีทัตสึจินะครับ ในย่านนี้เขาบอกมีตลาดปลาอยู่ พอออกมาปุ๊บนี่ถามคนคนไม่รู้จักเลยตลาดปลาตรงไหน ดูหน้าตาไม่น่าจะมีตลาดปลาเลยนะเพราะว่ามันมีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย เส้นทางที่ตรงไปข้างหน้านั่นคือชินโดรมนะครับชินโดโดม ถ้าไปขวามือนี่คือไปกินซ่าแต่ถ้าซ้ายมือนี่คือ ฮารามินี่ ที่ผมรู้นะครับเพราะผมอ่านจากป้ายสีฟ้าผมมีภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมพูดได้ไม่กี่คำ แต่เป็นภาษาอังกฤษนี่ได้เยอะหน่อย โอ้มาญี่ปุ่นผมเจอขยะแล้วนี่ขวดเบียร์เลยครับอย่างแรกเลยกลิ้งกลางถนน ที่นี่นี่คนคนผิวดำนี่เจอเยอะเลยนะครับ รถยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นรถคันไม่ใหญ่ แดดไม่ร้อนนะ เป็นเพราะอากาศเย็นต่อ โหดูขี่จักรยานเนี่ยปุ๊บปั่นใหญ่เลยสังเกตที่นี่คนขี่จักรยานหลายๆคนนะครับจะมีอุปกรณ์ข้างหลังก็คือเป็นของ ให้สำหรับเด็กนั่ง แท็กซี่ที่นี่ก็เป็นโตโยต้าคลาวนะครับ ข้างในนี่นั่งสบายผมนั่งมาแล้ว ถนนนี้สะอาดมาก แทบไม่เจอดินนะครับ เมืองเขาดูเรียบร้อยนะ ดูฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวเห็นนะเหมือนเหมือนอาคารอะไรทุกอย่างเลยสวยด้วย ตอนเราเรียนศิลปะตัวทุกอย่างมันเริ่มต้นจาก concept หมดอะ เราต้องหา concept แล้วค่อยๆถ่ายทอดไป ถ้าเราไม่มี concept เราก็ ไม่รู้จะไปทิศทางไหนอะ ทุกอย่างเราจับมาได้หมดอะ